ร้านนี้โอมากาเสะหัวละเจ็ดร้อยแต่ว่าเป็นโอมากาเสะเห็ดนะคะคือเป็นเห็ดหมดเลยทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปเก็บเห็ดจากฟาร์มหลังร้านค่ะที่ว่าที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่ฟาร์มแต่ว่าเราสามารถไปเก็บเห็ดสดๆนะมาทำอาหารทานกันได้เลยแล้วเขาเนี่ยเสิร์ฟแบบจานต่อจานด้วยทั้งหมดนี้คือเป็นแนวคิดของผู้ชายคนนี้ค่ะลุงรี และนอกเหนือจากความอร่อยที่เขาเสิร์ฟมาให้เราผ่านเมนูทุกอย่างแล้วเนี่ยเขายังมีแนวความคิดที่ดีมากๆนะคะผ่าน storytelling ทุกอย่างทุกอนูในร้านนี้เลยทุกคน จะบอกว่าเป็นฟาร์มก็ไม่เชิงเพราะเขาบอกเราว่าที่เนี่ยกลายเป็นหมู่บ้านไปแล้วค่ะและที่สำคัญนะอยู่แค่เพชรเกษมเองทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าเราไปรู้จักกับที่นี่กันดีกว่านะคะฟาร์มหรือหมู่บ้านลุงรีไปกันกับกอมอนอค่ะก่อนดูเหมือนเดิมเลยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับกอมอนอกมลเน่คนนี้ด้วยนะคะและถ้าดูเสร็จอยากจะแชร์ให้กับคนที่คุณอยากจะพาไปก็ไม่ติดนะ <laughs> โอเคไปเลย สวัสดีค่ะคนดูกอมอนอที่น่ารักทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เอาละเราถึงแล้วนะคะตรงนี้อยู่ที่เพชรเกษมสี่สิบหกคือถ้าใครขับรถเข้ามานะมาตามแมปเดี๋ยวเราจะแปะแมปไว้ให้แล้วก็เข้ามาจอดรถตรงนี้เขาจะมีลานจอดรถข้างหลังแล้วก็คือจริงๆจะบอกว่าที่นี่เราเคยมาแล้วนะคะก็มาทานเองหนึ่งครั้งแล้วก็มาถ่ายรายการหนึ่งครั้งแล้วก็ครั้งนี้เลยอยากแนะนำให้คุณคนดูกอมอนอได้รู้จักถ้าไม่ได้สังเกตเราจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมีร้านน่ารักน่ารักมาซ่อนตัวอยู่ในนี้ด้วยเหรอมีจ้ะนี่หน้าร้านจะเป็นแบบนี้ น่ารักมากนะจ๊ะ ฮัลโหล
กำลังข้าวกลางวันเลย
จริงเหรอมัน
จุ๊บจิ๊บเลย <laughs>
มันบ่ายแล้วนะ นี่นี่นี่อยู่นี่ อะไรอ่ะชื่ออะไรนะคะคุณลุยคุณลี
อจออจอ
เฮ้ยชื่ออจอเหรอ
บอนจู
จริงปะเนี่ย ก็คือเนี่ยแหละร้านเหมือนแบบเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมคะจากร้านเด
ใช่ครับมันขยับิขยายเปลี่ยนตำแหน่งเพราะเราเจอกันสามครั้ง
ม ค่ะ อืม
ก็เปลี่ยนทั้งสามครั้ง
ใช่ค่ะคืออายเคยมาที่นี่แล้ว
เติบโตเติบโตไปแบบปีต่อปี
คือต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยคือดังที่เป็นความโอมากาเสะที่ทุกอย่างทำจากเห็ดการที่แบบเหมือนมาทำเป็นร้านนี้มันแตกต่างจากร้านเดิมยังไงคะ
จริงๆเลยเนี่ยเราทำฟาร์มตั้งแต่เราไม่ได้เป็นเจ้าของพื้นที่ เราเช่าพื้นที่เล็กๆน้อยๆของครอบครัวเราก็
ค่ะ
ไม่กล้าลงทุนนะ
อื
แบบจะต่อเติมจะทำอะไรถาวรเราก็ไม่รู้นี่ที่ใครทำไปเดี๋ยวมันจะต้องย้ายหรือว่าอะไรเราก็เลยเหมือนออกบูธตลอดเวลาอยู่บ้านก็จริงแต่แบบเออมีเพิงหมาแหงนกระทะอันนึงกระแทะปิกนิกอันนึงทำทำธุรกิจได้แล้ว
ม อ่า
ตอนแรกมีหนึ่งโต๊ะ จองกันข้ามเดือนข้ามปีแล้วก็บอกว่าอู้ยไม่ใช่ว่าร้านจองยากยิ่งใหญ่หรอกมันมีโต๊ะเดียว
<laughs> ตอนเดียวแล้ว
เห็ดมันก็มี วันละสี่ดอก
แค่ เพราะว่าปลูก
ออกมาเราก็ทำกับข้าว
ปลูกเห็ดเองเพาะเห็ดเอง
ใช่ คำว่าโอมากาเสะไม่ใช่ว่าเรานั่งกันอยู่อย่างนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยเสิร์ฟไปโอมากาเสะเปล่าคือเราไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้เราจะทำเมนูประมาณไหน
หมายถึงว่าคนทำก็ไม่รู้คนกินก็ไม่รู้
คนทำก็ไม่รู้น้องก็ไม่รู้ทุกคนก็ต้องมาเปิดมาเจอเห็ดพร้อมกันเอาวันนี้ทรงนี้นะแต่เรากำหนดคร่าวๆได้ว่าเออ เอา fry of the day ไปเอาของย่างเอาน้ำพริกไปน้ำพริกประจำวันเธอมือทอด นะครับมือยำ
ค่ะ
ทำเป็นแบบสลัด of the day เออพอเสิร์ฟเสร็จแล้วก็บอกว่าเออนี่ใครทำนี่ของใคร ก็เป็นเจ้าของเมนูกันอีลุงรีขับผ่านเพชรบุรีหยิบน้ำตาลมะพร้าวมาต้องการจะเอาน้ำมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวลงในสำรับก็จะจะ
อืม
real time seasonal เดี๋ยวนั้นแต่ว่ามันก็ตื่นเต้นทั้งสองฝ่ายครับ
คือหนึ่งอ่ะคนกินอ่ะไม่รู้แน่ๆแต่ว่าวิธีจองมาก็คือต้องจองมาว่าเอาวันนี้เราจะมาสามท่าน
แพ้อะไร
อ่าแพ้อะไรก็ list มาแล้วก็มาลุ้นเอาหน้างานว่าเราจะกินอะไรดี
ขอเป็นแบบเห็ดกับปลานะคะอะไรเงี้ยก็ได้เพราะเราจะ
อ่า
blend base base เห็ดปลาอะไรอย่างนี้อยู่
อืม
ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะทุกคนค่ะคือจะบอกว่าวัตถุดิบอะไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าที่เนี่ยเขาแบบเพาะเอง
จะมีวิธีที่ถ้าเลือกมาก็คือต้อง special แบบ
อืม
match กัน
เหมือนมันได้ season ของแบบเป็นเป็นฤดูนั้นมีอะไรกิน
ครับ ในในตารางนั้นนี่อย่างตอนเนี้ยปูจักรจันทร์
อืมมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามก็จะได้กินอะไรไม่เหมือนกับสองครั้งที่เรามาแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะรวม
ฟาร์มสิบเอ็ดปี
ฟาร์มสิบเอ็ดปีแล้วตัวร้าน
ร้านสามปีรีไซเคิลพลาสติกประมาณสองปี
อืมทั้งหมดมันคือจักรวาลเดียวกันหมดเลยนะแล้วคือ
ecosystem เดียวกัน ตอนนี้เรียกตัวเองถูกแล้ว
ว่า
Uncle Lee Village
ไม่ใช่แค่ฟาร์มแต่มันคือ village ไปเลย
<laughs> ไม่ใช่แล้วมัน Village แล้ว
หนูอยากรู้ถ้าเกิดคนที่มากินนะคะจองมากินเขาสามารถไปเดินเล่นในแบบที่ที่หนูกำลังจะไปได้ไหม
สามารถเดินเล่นแล้วมีคนคอยแนะนำ
อ๋อเหรอ
ทั้งหมดพาไปจุดนี้พาไปจุดนั้นทำเวิร์กช็อป
เพราะเขามีหลายจุดมากทุกอย่างปุ๋ยที่เกิดจากขยะอ่ะเห็ดเกิดจากอะไรเห็ดเกิดจากอะไรเห็ดเกิดจาก
ที่เป็นแบบ walk in ใช่ <laughs> ความเหงา
ที่ทำให้รู้ว่า
<laughs>
เล่นกี่ครั้งเราก็ต้องใช้มุกเดิม <laughs> อ่ะหนูจะไปดูเห็ดแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดจ้ะป่ะแล้วเดี๋ยวจะได้ทำเมนูของเรา อ่า
โหใหญ่อยู่นะ เอาเรื่องนะ เนี่ยเห็นไหม
นี่คือ
เดี๋ยวเป็นทรงนี้ทรงนั้น
อาณาจักรเห็ดนะทุกคน
ใช่ค่ะทรงเขียวก็คือ ready
อ๋อเหรอ
พร้อมให้ชับชับ
อันนี้คือเห็ดอะไรคะ
เห็ด Milky Queen Mushroom
Milk
Milky Queen
Milky Queen Mushroom
ราชินีเห็ดหอมนม นะบางคนก็เรียกเห็ดหิมาลัย บางคนก็เรียกเห็ดหอมนมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
เพราะนั้นเนี่ย ที่กำลังจะพัฒนาเนี่ยไม่ใช่ ไอ โอ ที ไม่ใช่แบบระบบอัตโนมัติ แต่เป็นระบบเหมือนไปรถทัวร์แล้วได้คูปอง ธงฟ้าป้ายเหลือง
อื
พวกแบบสัญลักษณ์ธงนี้ธงสีนั่นสีนี้
ม เพื่อที่จะให้รู้ว่าระยะนี้คือระยะไหนควรทำอะไร
โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปจดข้อมูลแต่สุดท้ายมันอาจจะรวมไอ้ธงทั้งหมดมาคำนวณเป็นน้ำหนักที่เก็บได้วันนี้สำหรับแถวนี้
ตอนแรกเลยอะที่เราตกใจอะลุงรีฟาร์มลุงรีเราไม่คิดว่าลุงรีจะคือคนนี้เพราะว่าเนี่ยคือพี่ลี
ความตกใจกว่าคือตอนที่เป็นลุงรีครั้งแรกตอนนั้นยี่สิบหกคือตอนเด็กมันก็โดนเพื่อนแซวอ่ะจะไปแบบดูหนังจะไปเที่ยวเธคอะไรอ่ะไม่ไปขอรดน้ำต้นไม้แป๊บนึงยังไม่ได้ให้อาหารปลาเลยแล้วพอเราโตมาเนี่ยเราก็ความรู้ความลุงเดี๋ยวนี้มีลุงนั่นลุงนี่เต็มเลยกลายเป็นแบบโหยฮิตเพื่อนเยอะเลย
เออ
ลุงนั้นลุงนี้ลุงนู้นแทนตัวเองกันนะเนาะตลกดี
ไม่แล้วทีนี้เราก็เลยกลายเป็นลุงตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้
เออทีนี้ก็เลยกลายเป็นลุงก็เลยแบบเอออยากลองทำแบรนด์เกษตรดูแล้วก็รู้ว่าตัวเองอ่ะโหไม่ได้แบบ
ครับ
เก่งบริหารก็การเงินก็ไม่เก่งไม่เก่งสักอย่างสักยี่สิบปี
ครับ
<laughs> น่าจะทำสำเร็จ ตอนนี้ตอนนี้สิบปีละ
ก็เลย
มันคือการเดิมพัน ถึงว่าตอนนั้นเราจะไม่เก่งแต่เราไม่ได้บอกว่าเราไม่หนักแน่นให้เวลาตัวเองใจดีกับตัวเองหน่อยว่า จะสำเร็จเนี่ยไม่ต้องสองสามปีก็ได้นะสิบปีก็ได้นะยี่สิบปีก็ได้นะวัดวัดกัน ตั้งชื่อแบรนด์ล่วงหน้ายี่สิบปีสี่สิบลุงรีของแท้แน่
โอ้หนู ขนลุกเธอขนลุกอ่ะเธอขนลุกเธอขนลุกงั้นฉันขอตั้งชื่อว่าร้านป้าอาย
<laughs> ตาย <laughs> เออ <laughs>
<laughs> ทุกคนย้ำอีกทีที่นี่คือเพชรเกษมสี่สิบหกและดูสภาพความเป็นอยู่ที่เขารังสรรค์ให้ตัวเขาได้แวดล้อมไปกับสิ่งเหล่านี้คือโคตรธรรมชาติเราแบบชอบมากแบบ
อันนี้ก็
กรุงเทพจ้า
ตอนนี้ฟาร์มเราเล็กลงเพราะเรากำลังจะยุบฟาร์ม
อ้าวทำไมอะจ๊ะ
ยุบแล้วขยายเป็นโซนฟาร์มเด็ก
หรอตรงนี้เหรอจ๊ะ
ตอนนี้มันเป็นฟาร์มผู้ใหญ่แต่เรากำลังจะทำเป็นฟาร์มเด็กทำการเรียนรู้เด็ก
คือไส้เดือนเนี่ยมันทำให้ดินมันดีเนาะ
เราใช้เทคนิคในการที่น้องเนี่ยเขาพรวนดินเก่งเนี่ย
อ่ะฮะ
เข้าไปอยู่ในกระบะเห็ดทำให้เชื้อเห็ดกระจายตัวอย่างพอเหมาะสมเกิดสภาพโพรงพรุนแล้วก็ทำให้มูลไส้เดือนผุดขึ้นมาแล้วเห็ดก็กินความชื้นที่เกิดจากไส้เดือนที่ผุดขึ้นมาโคตรสุดยอดเลย
อ่า อ่า หนูอยากรู้อันนี้ถามแบบไม่มีความรู้ว่า
อืม
เออแล้วจริงๆคนที่เขาปลูกเห็ดเนี่ยเขาต้องเลี้ยงไส้เดือนแบบนี้ด้วยไหมหรือพี่ลองเอามา adapt เอง
อันนี้ adapt นะคนอื่นเขาอาจจะใช้ดินทั่วไปอาจจะเปิดได้สามครั้งสี่ครั้งเราเปิดได้เกือบเจ็ดครั้ง
อ๋อเหรอ หรอ เก
เราโดยที่ไม่ต้องเป็นต้องมีคนไปดูเดินไปเรามีคนงานน้อยกว่าหลายๆคนเยอะมากแล้วก็เอออาศัยอยู่
๋ เราเลยมีเพื่อน
แล้วมี friends <laughs>
Friends ก็คือทำดินให้เรา นั่นแปลว่าตรงนี้ที่เรายืนทั้งหมดนี้คือเพื่อนหมดเลยเหรอคะ
เพื่อนแอนดี้ซูซานเฮเลนไม่ใช่
ไหนไหนอ่ะสลับใหม่ใส่ที่ไหนไหนเฮเลนไหนคนไหนเฮเลน
<laughs> ไม่มี
เฮเลนอยู่ไหน
คืออันนี้คือสิ่งที่มันตั้งต้นฟาร์มมาเลย
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการจัดการ food waste การแปลสภาพเศษขยะอาหารให้กลายเป็นปุ๋ยให้กลายเป็นของที่แบบ
อืม อืม
พิเศษ
หุยแล้วดินมันดีมากเลยนะคะเนี่ยถ้าสมมติว่าไปปลูกต่อหรืออะไรนี่คือแบบเลิศเลยแล้วแล้วทั้งหมดที่พี่รู้นี่คือเกิดจากการทำการทดลองเหรอคะ
ร่วนมาก คือมัน เกิดจากการทำพัง <laughs> อุ้ยตอนแรกอะตอนเปลี่ยนจากฟาร์มไส้เดือนมาทำร้านอาหารใหม่ๆใส่ไส้เดือนลงไปในข้าววะเนี่ย
ทำพัง คนตกใจคิดว่าเธอ
แต่ตอนนั้นมีนะ
หรอไม่นะไม่นะอันนี้
ตลอดเวลา เกือบปีอะ
อันนี้คือเขาอยู่ในส่วนของดินนะคะทุกคนปลอดภัยนะทุกคนนะมาดูได้มาดูได้
ถ้าคนกลัวไส้เดือนเนี่ยก็คือกลัวใช่ไหม
เออ
แต่ถ้าเกิดคนกลัวหนอนอันนี้คือตายไปเลย พร้อมยัง
แกฉันยังไม่เคยเห็นว่ะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะแกแป๊บนึงนะ
มา ไป
อิ๊ว
เนี่ยน่ารักแล้วสะอาดที่สุดในบรรดาการเลี้ยง
คือพี่วิลลี่อ่ะพูดให้หนูฟัง
เนี่ยคือใจดี
เขาบอกว่ามันโคตรดีเลย
มันดีมาก
เขาบอกให้หนูมาศึกษาเรื่องนี้เขาจะกินอาหารของเราใช่ไหมคะกินเศษอาหารปะ
คือไส้เดือนเนี่ยเดี๋ยวให้ได้บางอย่างเดี๋ยวให้นู่นนี่นั่นไม่ได้แต่เนี่ยคือเทไปแล้วนับหนึ่งถึงสิบแล้วหายไปเลยเปลือกอะโวคาโดกล้วยอะไรเงี้ยวางไปฉี่กลับมาหมดแล้ว
แล้วเขาทำหน้าที่อะไรเกี่ยวกับเศษอาหารของบ้านเราครับ
เขากินขยะจุมากกินแบบจุกว่าไส้เดือนอีกเป็นสิบเท่าแต่ก็มีความยากตรงที่ว่าถ้าเขากลายเป็นแมลงมันก็คือแมลง
อืม อืม แล้วเขาจะบินมาทำร้ายอะไรในบ้านเราปะหรือเขาจะไปอยู่
มันก็คือแมลงที่แบบช่วยผสมเกสรหน้าตาเป็นหนอนทหารดำแต่ผมเนี่ย จบแค่ตอนเป็นหนอนที่ฟาร์มลุงรีย์ไม่ต้องเป็นแมง
เพราะว่าคุณวิลลี่อ่ะพูดว่าถ้าเกิดเขากินจนเขาเสร็จแล้วเขาต้องกลายเป็นแมลงอ่ะเขาจะเป็นแมลงแล้วเขาจะบินไปอยู่ตามใบไม้
ค่อนข้างอายุสั้นนิดนึงแล้วเขาก็ไม่ได้แบบไปตอมสิ่งสกปรกอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบ
กินน้ำค้างกินเกสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
กึ่งผึ้งอ่ะ เหมือนผึ้ง
เวลา
แต่เขาจะไม่ทำลายพืชพันธุ์ของเรานะใช่ไหมคะ
ไม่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 มี
อ่า
แล้วก็เป็นอาหารสัตว์โลก
เป็นเปลี่ยนสีเป็นใกล้เป็นดักแด้แล้ว
แค่ตอนเป็นแบบเป็นอ้วนๆอย่างเงี้ยแล้วก็จบที่ไก่จบละ
อ๋อเพราะว่าคุณไก่จะกินลูปหนึ่งกี่วันคะกับจากการเป็นไข่
โดยประมาณห้าสิบกว่าวัน
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ดินที่เป็นปุ๋ย
ได้ปุ๋ย
เลิศ
ได้ปุ๋ยได้โปรตีน
เฮ้ยอยากเลี้ยงอ่ะแต่หนูแค่รู้สึกว่าอันเนี้ยจัดการขยะอาหารได้ดีกว่า
วิชาเฉพาะวิชา
ถูกต้อง
ได้เยอะกว่า
เยอะกว่าตอบโจทย์ตรงกว่า
ใช่อันเนี้ยตรงโจทย์ ตรงโจทย์เราเพราะหนูอะ
เร็วกว่าแต่ข้อเสียคือ
บินไปไหนไม่รู้
ตอนเป็นแมง
เฮ้ยหนูรู้สึกมันแบบดึงดูดมากเลยเพิ่งคุยเรื่องนี้กับพี่วิลลี่เลยอะ
รักหนอนรักหนอน
หนักหน่อย
อะไรนะ
ต้องลองสัมผัส
ไม่กล้าอันเนี้ยบอกเลยว่าไม่กล้าไม่กล้าเลยอะทุกคน ว้า
เย้
ยังไม่กล้า ใจยังไม่กล้าพอแกพูดจริงคือพอกระบะเมื่อสักครู่นี้ จัดการเสร็จพอครบอายุประมาณห้าสิบวันหรือหกสิบวันของเขาเราก็จะใส่เครื่องนี้เพื่อคัดเอาปุ๋ยออกแล้วก็คัดตัวน้องออกมาเพื่อให้มันเป็นอาหารไก่แต่มันสะอาดนะเน้นย้ำอีกครั้งมันสะอาดตอนนี้หน้าน้องในทีมคือเป็นอย่างเงี้ย
บอยจัดการ
คือมันยังไงอะ กลัวใช่ปะไหนบอกว่า
เอาตัวเล็กออกให้
ไหนบอกพี่ไอพี่ไอบอกว่าพามากินโอมากาเสะเห็ดไงคะ
<laughs> ยังไม่เจอเห็ดเลย
เออ ตอนนี้คือเจอเห็ดไปแล้วนิดนึงแต่ว่าพี่ไอพามาดูหนอนและถ้าเกิดคุณคนดูที่มากินอ่ะก็สามารถตามมาดูแบบนี้ได้นะ อันนี้เป็นโอมากาเสะที่ไม่ได้เสิร์ฟทีละคำทีละคำนะ แต่คือมาเป็นเซต
มาเป็นเซตเสิร์ฟเหมือนเบนโตะแต่เนี่ยเราแบบทำเห็ดเจ็ดอย่างพร้อมรูปพร้อมเสียงแล้วก็เป็นเหมือนเครื่องเคียงอะไรเงี้ยแล้วก็กินตามใจไม่มีลำดับ
ตามใจเห็ด
ตามใจเห็ดที่ได้ตามใจเชฟที่มีอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็ทำออกมาให้ดีที่สุดสำหรับวันนี้
อันนี้คือเทมปุระใบ
ใช่
ใบอะไรเหรอคะ
ใบชะยา
อืม
กรุบกรอบ
อืม
เพลงเพลงเพลงทำที่
ได้ยินเสียงไหมคะ ความเทมปุระ ความกรอบอ่ะ อืม อร่อยมาก เด็กอ้วนอย่างเราชอบของทอดค่ะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นขาเห็ดทอด อื้อหือ อร่อยมาก พี่ลีค่ะ
ขา
เทมปุระเห็ดตัวนี้คือเราใช้เห็ดที่หนูเก็บมาปะคะ
ถูกต้อง
หนูคิดว่าเห็ดจะไม่อร่อยหนูคิดว่ากินเห็ดแค่นี้จะไม่อิ่ม เรากินมาแล้วสามครั้ง เลยบอกว่าต้องลองขอชีวิตเพราะมันอร่อยแล้วมันแบบมันอิ่มมาก เห็ดที่ทำไส้เป็ดคือเห็ดอะไรคะ
เห็ดกระด้างหรือเห็ดลม
เห็ดกระด้าง
พอกัดไปมันเคี้ยวๆเหมือนเห็ดลม
อือหือ
เป็ด
บ้าไปแล้ว
<laughs> เป็ด
อันนี้บ้าไปแล้ว อันนี้อร่อยมาก คุณพี่ อืม ตายละ ปูจิ้งหรีดกินยังไงคะคุณพี่
อะไรครับ
ปูจิ้งหรีดอะค่ะ
จักรจัง รสชาติเหมือนปู
ปูจิ้งหรีด
จิ้งหรีดก็มา
ปูจักรจั่นค่ะทุกคน
สปีชีส์ใหม่เอี่ยมปูจักรจันเนี่ยจะมาตอนแบบ
ค่ะ
พฤศจิธันวามกราสิ้นกุมภาก็เกลี้ยง
ไปแล้วนะ
อือหือ
มาร้านนี้ไม่เคยได้กินเนื้อปูไข่ปูอ่ะ
<laughs> ใครบอกว่ามากินเห็ดเจอแต่เห็ด
อืม อืม มันเข้ากันดีอ่ะ
อร่อยเนาะ อร่อยเนาะ
คือเราว่าการมากินอันเนี้ยมันเป็นเหมือนการเปิดประสบการณ์ของเราด้วยนะคะทุกคนแบบอย่างที่บอกว่าแบบ ทุกเมนูที่เรามากินในทุกครั้งไม่เหมือนกันเลย แล้วแต่ว่าวัตถุดิบเขาว่าได้อะไรมา นี่ดีกว่า
ไฮไลท์น้องเห็ด Baby Queen Mushroom ทำแบบนี้ก็จะคล้ายปลาหมึกครับผิวสัมผัสต่างๆพอหั่นเสร็จบีบมะนาวฟรุด
อ่ะอันนี้
แล้วก็โซโล่ได้เลยมันจะฉ่ำรึบ
อื้อหือ
ถ้าหัวจะคล้ายไก่ถ้าก้านจะคล้ายปลาหมึก มันจะมีรสของมันหัวก็เหมือนไก่นิ่มๆจุยซี่
นุ่ม
นุ่มข้างนอกแข็งข้างในกริลนุ่ม
อืม อื้อหือ นี่คือส่วนหัวนะอ่ะ
ครับ
อันนี้คือส่วน
ก้าน
ก้านนะ
ครับ
ที่เขาบอกว่าจะเหมือนปลาหมึกดูสิ
ครับ เหนียวกว่า ออกแรงมากกว่า
อืม
ครับถ้าผู้ใหญ่ก็ควรกินหัว ถ้าก้านเขาต้องแบบสไลด์ให้เขา
อืม แต่หนูชอบนะ
แต่ก้านก็ถ้าแบบ
มันหนึบ
นึบ
สู้ฟัน
ใช่
นี่อะไรอะคะ
แจ่วย่างเห็ดโคน
อุ้ย <laughs> ลองลองเอาใหม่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 
<laughs>
เห็นปะเก็บเห็นปะน่ากลัวมาก
เห็น <laughs>
ห้าสี่สามสอง อุ้ยจิ้มใหม่ โอเค เนี่ยนะลองนะ
ปุ๊บ มันได้กลับบ้านนอก หอมไฟ
สุดยอด
<laughs>
น้องชอบมากเห็ดฟางค่ะ
ราคาสำรับหนึ่งใช่ไหมครับ ต่อท่านเนี่ยก็คือ เจ็ดร้อย บาท
เจ็ด
เน็ตนะ ถ้าไม่ได้สั่งน้ำอะไรเพิ่มนี่ก็คือเน็ต
ร้อยบาท โอ้
ครับ
บ้าไปแล้ว ครั้งที่แล้วมากินก็เจ็ดร้อยบาท ครั้งนี้ก็ไม่เพิ่มราคาเลยเหรอคะ
ก็แบบ ถ้ามี à la carte เพิ่มแล้วเขาก็สั่ง บางคนทานเนื้อทานอะไรเขาก็สั่ง
อืม
เป็น meat and mush อะไรอย่างเงี้ยครับ
คนที่กินมังเป็นวีแกนอะไรเงี้ยก็สามารถมากินได้ แต่เขาก็มีเนื้อค่ะ แบบมีเนื้อดีๆที่สามารถคัดสรรมาได้ คือจะเป็น à la carte นะ ก็สามารถไปติดต่อพี่ลีในแบบในในเพจได้เลยว่าความชอบคุณเป็นยังไง หรือว่ามีเด็กมาด้วย เดี๋ยวอาจจะกินให้หมด อีทให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างในจานบนโต๊ะนี้ เพื่อที่ว่าเราจะต้องกินหมดจาน แต่ถ้าเกิดสมมติที่เนี่ยกินไม่หมดจริงๆอ่ะก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขามีเฟรนในการกำจัดขยะอยู่ แต่ว่าถ้าทางที่ดีแล้วว่าก็กินให้หมดก็ดีกว่า ซึ่งอาณาจักรเนี้ยมันยังไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมีอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามที่จะมีเป็นแบบเบเกอรี่ เดี๋ยวเราก็จะกินตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกัน กินกันนะ อ่าเรากินโอมากาเสะเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม จะบอกว่า ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนี่บ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งใน อาณาจักรของเขา นี่นะ พอข้ามมาฝั่งนี้เราก็จะเจอกับ เขากำลังทำงานกันแบบจริงจังมากนี่ค่ะพี่รินนะคะ
สวัสดี
เรารับหน้าที่รับช่วงต่อจากฝั่งฝั่งนู้นมาฝั่งนี้
ฝั่งครัวมาฝั่งหวานหวาน
อามาหวานหวานมารดน้ำต้นไม้
หวานหวาน
ก็คือพี่รินเนี่ยเป็นแฟนกับพี่รีนะคะ หรือทับอะไร
บ้านนี้จะเป็นอย่างที่บอกว่าหวานหวานเรามีเบเกอรี่แล้วเราก็มีเป็นพวกเวิร์กช็อปให้ทำที่บ้านนี้ค่ะใช่
อืม อ๋อ
แต่แน่นอนว่าก็จะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับมีทั้งเรื่อง waste เรื่องของอร่อยค่ะอันนี้คือแบบพอจะแต่งเค้กจะอะไรเงี้ยก็มาเด็ดจากตรงนี้ได้ใช
อ๋อก็คือเอาไปตกแต่งเค้กค่ะ
่ นี่ไอเห็นก่อนดอกไม้นี่เห็นปะปลูกคู่กับชื่ออะไรนะ
ค่ะ
onion อ่าใช่
โอ้
คือเหมือนแบบพี่กุ้งจะปลูกแบบผสมผักกับดอกไม้ไปด้วยกัน
โอ้ เฮ้ยนี่นี่เหมือนหนูมาดูงานได้เลยนะคะเนี่ยแบบว่าถ้าเกิดเราทำโครงประมาณนี้อยู่ในพื้นที่ป่ระมาณนี้เราก็คือสามารถมีเอ่อ
อืม ใช สวนดอกไม้
เป็นสวนดอกไม้ของเราได้อันนี้กำลังคิดไอเดียของเราอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ
สวนไม้กินได้ได้
เราก็อยากทำที่บ้านหรือว่าสเปซของเราเหมือนกัน
และอีกอย่างหนึ่งเราเพิ่งรู้ว่าเรารดน้ำผิดเราต้องรดน้ำแบบนี้
ทำไมอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าวทำไมยังไง
เพราะว่าถ้าเรารดโดนโดนดอกปุ๊บดอกช้ำที่กุ้งบอกเราต้องรดแบบนี้จ้ะเพื่อให้ดินข้างล่างมันฉ่ำชื่น
อ๋อ อ๋อแต่ดอกอ่ะไม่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 บอบช้ำอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่ารักนะคะเป็นเหมือนโซนแบบคาเฟ่ได้ไหมนะ
ไม่งั้นเข้าไม่ถึง ไม่ช้ำไม่ ใช่เป็นคาเฟ่แบบ cozy cozy เป็นแบบไทยๆหน่อยอย่างเงี้ยนี่เราจัดสวนไทยอังกฤษด้านนู้นต้อนรับน้องอายเลย
หรอขอแพนกล้องไปดูค่ะห้าสี่สามสอง
เออ
นี่สวนไทยอังกฤษนะจ๊ะเฮ้ยน่ารัก อันนี้ก็คือเป็นโซนที่
เดี๋ยว ให้ลูกค้ามานั่งเล่นถ่ายรูปได้
คุณ
แล้วก็แบบ
ค่ะ
มานั่งทานแบบเบเกอรี่ได้หรือว่าเอา Workshop ออกมาทำตรงนี้ได้
อ๋อโอเค แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อนดีกว่าเนาะขอไปดูข้างในว่ามีอะไรยังไงพาคุณคนดูเข้าไปข้างในกัน
โอเค ได้ ได้เดี๋ยวจะหยุดรดน้ำต้นไม้ก่อน
ได้เลยค่ะ
เชิญค่ะพี่อา
อุ้ยน่ารักมา
อันนี้พอพี่อายค่ะเซตเวิร์กช็อป
ก อุ้ยเป็นเวิร์กช็อปให้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยน่ารักจังเลย โอ้ยนี่ไงนี่ก็คือคุณดอกไม้กินได้มาครู อันนี้กินได้เหรอทำไมดูเหมือนลูกปัดเลย
ได้ทุกอย่าง
เฮ้ย นี่คือเรา มันคืออะไรอะคะ มันคืออุปกรณ์
มันคือ sugar sheet ค่ะน้ำตาลกินได้
อ๋อ แล้วเป็นหน้าพี่อายเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้สั่งทำมา
คือที่นี่สามารถสั่งน้ำกินได้นะคะ เป็นคาเฟ่แต่ว่าต้องสั่งสั่งตรงนี้
สั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ
ครัวอยู่ตรงนู้น แล้วเอามานั่งกินตรงนี้หรืออะไรก็ได้อย่างที่บอกคือด้วยความที่เขาเป็นวิลเลจเขาเราจะอยู่ตรงไหนก็ได้
ดอกไม้ ใช่พี่กุ้งบอกว่าพี่ชอบดอกไม้อันนี้ Same area
อันนี้คือคนที่มาในในบ้านหลังนี้จะได้สิ่งนี้เหรอคะ
ค่ะ
Add on
ใช่แล้วแต่ว่าจะจัดเวิร์กช็อปถ้าสามารถนัดจองล่วงหน้าได้ค่ะ
ไม่แล้วพี่ว่านเป็นรูปไหว้อ่ะ
<laughs> เป็นรูปไหว้ค่ะ
ฉันเอาเอางี้ได้ไหม เป็นหน้าพี่ว่านที่ไหว้นะ แต่ไหว้ฉันอยู่
ใช่ดีมากดีว่าดีดีว่าดี
<laughs> ใช่ อันนี้คือตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นค่ะ
อุ้ยอย่างนี้ได้ไหมคุณแอน
ได้เลยค่ะ
คุณว่านกำลังไหว้เรา
ใช่ดีมากค่ะ
โอ้ยบ้านนี้เร็วมากเลยอ่ะ บ้านนี้เร็วมาก เดี๋ยวพี่อายจะทำภายในห้านาที
ค่ะ
แล้วก็แต่เราก็ต้องกินหน้าตัวเองเหรออย่างเงี้ย
<laughs>
เขาบอกว่าอันนี้ปริ้นมาจากหมึกภูเก็ตนะจ๊ะ
ค่ะ อ๋อ
ไม่ใช่หมึกอะไรนะแอน
food grade
ฟูดเกรด
ฟูเจด
แต่ฉันนี่เป็นหมึกภูเก็ต
เราใช้ในหมึกภูเก็ต
ตะกี้ก็เลี้ยงกินปูจิ้งหรีด
เออเราก็ที่ว่ากูที่แบบบอกว่าปูจักรจันทร์
เป็น เป็นเพื่อนกับจักรจันทร์
ใช่ มันมีคลาสที่สามารถเรียนจากเด็กน้อยที่ไม่เป็นจนเป็น
ได้ค่ะ
อ๋อแบบนั้นก็มีเหรอคะ
ได้
แต่อันนี้สำหรับคนที่ไม่ต้องการความรู้ต้องการความสะใจ
เรียนได้หมดเลย ใช่ค่ะ
ก็มาทำเค้กแบบนี้ได้
นี่ไง
แล้วไอ้เค้กความสะใจอันนี้เราเราคิดราคายังไงคะ
เซตนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
เฮ้ยโอเคเลย พี่กุ้งอันนี้ดอกอะไรคะ
อ๋อ อันนี้พวงทอง
พวงทองเหมาะกับเรามาก นี่กมนพวงทอง
นี่
นามสกุล เธอฉันพูดจริงๆนะ น่ารักว่ะ
เวลาผมทำอะไรให้
เพื่อนสวยไหมของเราสวยไหมเพื่อน
อีสานเพื่อนเราหนึ่ง
เราอยากเขียนเขาว่ากมนเออ challenge แต่ถ้าเกิดเขียนผิดมันพลาดเลยปะ
ที่อันนี้ไออนง
น่ารักปะ
ไม่ได้แบบ
ใช่
คุณเพื่อนเราขออวดได้ยัง ขออวดได้ยังไม่เห็น
จริงๆเราก็เป็นคนหนึ่งที่คอยสื่อสารคอยบอกเล่าเรื่องราวแต่เราก็รีเช็คแววตาตัวเองอยู่ตลอดว่า เรารักร้านเราไหม
อืม
ร้านที่เราสร้างมันเนี่ยที่คุณอายมาแล้วแบบเห็นนะครับ
ค่ะ
คือแบบ มากนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องวิ่งไปที่ไหนแล้วเรามีร้านของเราเนี่ยเออเราอยากจะตั้งรับอยากจะให้คนมาหาเราแบบสุดชีวิตอ่ะพรุ่งนี้เราเจอลูกค้าคนนี้จองมาสี่ที่แพ้นี้คนนี้เคยมาครั้งที่สองคนนี้เคยมาครั้งที่ห้าคนนี้เคยมาครั้งที่เจ็ดเราจะต้องรู้ว่าเขากินอะไรอาทิตย์ที่แล้ว เขาแพ้อะไรแฟนเขากินเผ็ดไหมกินไม่เผ็ดไหมและนี่แหละคือค่าของความใส่ใจ
เฮ้ย
สุดความสามารถแล้วก็พอแล้วพรุ่งนี้เราก็จะเก่งกว่าวันนี้ เราก็อยากจะบอกกับคนดูด้วยว่ามันสุดยอดแห่งความเหนื่อยเลยนะไม่เคยลืมเลยนะไม่ได้บอกว่าวันนี้ชิวๆนะ
<laughs> ค่ะ
คือยังจำได้อยู่แบบขนาดไหนทำจนไม่มีแรงจนผอมเพราะว่าทำมากเกินไปอยู่ฟาร์มตลอดเวลา
อืม
ตัดเพื่อนออกจากชีวิตวันเกิดใครไม่รู้จัก ไม่รู้ไม่มีสังคมอะไรจะทำสิ่งนี้จนกว่าจะสำเร็จมีแต่เรากับงานเรากับงานเรากับงานมันก็
ไม่ได้พอดีใช่ไหม
มันเกินไปมันเกินไป
อืมค่ะ
นะ
ในมุมของคนที่เข้ามาที่เนี่ย
คนเชื่อคน
ใช่เข้ามากี่ครั้งเราก็จะรู้สึกมีพลังงาน เพราะพี่คือเป็นแบบนี้น้องๆในทีมเป็นแบบนี้
อืม
เหมือนที่นี่เขารวมเอาพลังงานของคนที่เป็นแบบเนี้ย เออ มาอยู่ตรงนี้ อ่า เราย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ แล้วเราก็นี่คือผลงานเค้กของเรา น่ารักไหม อยากทำอย่างนี้ให้ดูอ่ะ นี่ค่ะ แบบใหม่ นี่คือผลงานของเรานะคะ แต่ว่าจริงๆเมื่อกี้แอบชิมครีมของเขาแล้วมันเป็นครีมสดที่มันอร่อยมาก แต่ว่าด้วยความที่เราอยากเอาอันเนี้ยไปให้พี่ว่านก่อนก็เลย ก็เลยถามว่าเออแล้วมีเค้กอย่างอื่นกินไหมคะ นี่เลยจ้ะ สตรอเบอรี่ shortcake ซึ่งเราชอบมากเขาบอกว่าเป็นครีมสดตัวเดียวกันนะคะ ก็เราก็เลยอ่ะจับจ่ายมากินหนึ่งกรุบ นี่คือซอสสตรอเบอรี่ อ่ะจุ่ม โอ้โห ครีมอ่ะคุณแม่ บ้าบอ กินแล้วนะ อื้อหือ อืม อร่อยมาก เหมือนมีเมฆอยู่ในปากอ่ะ จริงเอมิ คุณแอนค่ะ อันนี้เราสามารถมาเวิร์กช็อปเพื่อที่จะทำได้ไหมคะ
อันนี้ได้ค่ะทำได้เหมือนกัน เพราะว่ามันมีของทุกอย่างพร้อม
อืม
ใช่
อร่อยมากพอดีอิ่ม
แล้วก็มีแผนที่แบบจะทำเป็นเค้กช็อต หมายความว่าทานอาหารฝั่งนู้นเสร็จแล้วแล้วแบบอิ่มแล้วอยากได้เป็นมินิเป็นช็อตแบบ
แต่อยากกิน นิดนิด
shortcake บ้าง molten cake บ้างอาจจะเป็นแบบเค้กเกี่ยวกับขนมไทยบ้างอย่างเงี้ยค่ะพานาคอตต้าลอดช่อง
ดี เฮ้ยดี ก็คือติดตามได้ มาบ้านนู้นกับมาบ้านนี้คือที่นี่คืออาณาจักรเดียวกัน ตัวโซนเนี้ยเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ แต่โซนนู้น
ปิดจันทร์อังคารค่ะ
เขาเปิด ปิดจันทร์อังคาร
ใช่
สบายมาก
สบายเกินไปก็ Cozy Bakery ค่ะ
เห็นนะ เห็น เห็นนี่ไงทายอยู่ อ่ะใดๆก็ตามเดี๋ยวเราจะแปะ ข้อมูลเพจของพี่ๆให้นะคะ แปะอยู่ข้างล่างคอมเมนต์ <laughs> วันนี้ happy มาก จบแบบรายการน่ารักน่ารักดีกว่า สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ
โหทำอะไรดึงออก
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
เจอเสร็จแบบอ้า
เธอจะรอสวกตากล้องฉันไม่ได้นะจ๊ะหนู ลักษณะของน้องนะคะกำลังเล็ง <laughs> เล็งไปที่ขาโฟก เมื่อกี้โดนกัดไป เมื่อกี้โดนแง้มไปเจ็บไหมโฟก เจ็บไหมพี่ แล้วดูพี่ พี่เลยไม่กล้าเข้าใกล้น้อง พี่เลยใช้ไม้เซลฟี่ จู พี่กุ้งค่ะ ดอกสีม่วงเกสรสีเหลืองอันนี้ชื่อดอกอะไรคะ
อันนี้มาการ์เร็ตบอร์เนียวค่ะ
กินได้ใช่ไหมคะ
กินได้แต่ขม คือจะบอกว่าดอกที่คุณอายชอบทั้งหมดขมทั้งหมดค่ะ
เอา ขมหมด
อ่า
แต่ว่าเราไม่เชื่อ แต่ว่าถ้าในเมื่อขมแล้วมันเป็นยา เราก็ต้องลองปะ
ใช่ค่ะใช่
ไม่ ไม่เห็นขมเลย
นี่ ใช่ค่ะ